วันนี้นะคะพี่อิ๋วจะมาเปรียบเทียบการใช้น้ำเชื่อมแบบเคี่ยวต้มเอง และมิตรผลนะคะ น้ำเชื่อมสูตรละลายเร็วสูตรนี้ค่ะ ช่วยเพิ่มยอดขายให้แม่ค้าร้านน้ำประหยัดเวลาชงน้ำได้เร็วมากขึ้น สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่อิ๋วนะคะ YouTube MYCUP Channel เพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพค่ะ มิตรผลน้ำเชื่อมสูตรละลายเร็วค่ะ น้ำเชื่อมมิตรผลสูตรละลายเร็วนะคะ ไม่เหนียวหนืดจนเกินไปค่ะ แล้วก็ไม่ทิ้งตัวนอนก้นนะคะ ที่สำคัญนะคะ เขาสามารถละลายได้แม้ในน้ำเย็นด้วยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบการใช้งานของน้ำเชื่อมแบบเคี่ยวต้มเอง และน้ำเชื่อมมิตรผล น้ำเชื่อมสูตรละลายเร็ว ไปชมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกับการละลายในน้ำเย็นนะคะ ของน้ำเชื่อมสูตรนี้นะคะ เป็นน้ำเชื่อมสูตรที่เราเคี่ยวต้มเองค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ เขาจะมีความเหนียวนะคะ มีตะกอนนอนก้นอย่างนี้นะคะ พอเทลงไปก็นอนที่ก้นนะคะ เวลาคนก็ต้องใช้เวลาในการคนทำละลายนะคะ ซึ่งทำให้แม่ค้าร้านน้ำอย่างเราเนี่ยเสียเวลาในจุดนี้ไปมากเช่นกันนะคะ กว่าที่น้ำเชื่อมจะละลายนะคะ อันนี้เป็นสูตรน้ำเชื่อมที่เราต้มเคี่ยวเองแบบเข้มข้นนะคะ เพื่อนๆดูค่ะ เสียเวลาในการคนละลายมากๆเลยนะคะ และนี่นะคะเราจะทดสอบในส่วนของน้ำเชื่อมมิตรผลสูตรละลายเร็วค่ะ นี่ค่ะเราก็จะเทลงในน้ำอุณหภูมิปกติน้ำเย็นปกติเลยนะคะ เพื่อนๆดูค่ะไม่มีตะกอนไม่นอนก้นนะคะ พอเทลงปุ๊บก็ละลายเลยค่ะ เพื่อนๆดูค่ะ คนแป๊บเดียวนะคะ ละลายใสเลยค่ะ เพื่อนๆละลายเร็วมากๆเลยนะคะ นี่คือความคุ้มค่านะคะ การละลายเร็วของน้ำเชื่อมนะคะทำให้เราไม่เสียเวลาในการคนชงเครื่องดื่มนั่นเองค่ะ ก็จะทำให้แม่ค้าร้านน้ำอย่างเราเนี่ยชงเครื่องดื่มทำเครื่องดื่มได้เร็วขึ้นค่ะ
อันนี้ก็คือเหตุผลแล้วค่ะว่าทำไมเราควรจะเปลี่ยนมาใช้น้ำเชื่อมมิตรผลสูตรละลายเร็วนะคะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่สนใจน้ำเชื่อมมิตรผลสูตรละลายเร็วนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ Official มิตรผลค่ะ หรือแมคโครทั่วประเทศนะคะ หรือร้านค้าร้านขายส่งทั่วประเทศเลยค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ช่วยให้แม่ค้าร้านน้ำเพิ่มยอดขายทำเครื่องดื่มได้ง่ายสะดวกและรวดเร็วขึ้นจากน้ำเชื่อมมิตรผลสูตรละลายเร็วสูตรนี้ค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่อิ๋วนะคะ YouTube MYCUP Channel และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ